กิจกรรมสืบเสาะอิสระ เรื่อง ความลับหอยก้นตัด โรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง
คุณครูคะพาพวกเราไปดูน้ำตกข้างล่างหน่อยได้ไหมคะ
โอเคครับ
เจอหอยแล้วค่ะ แล้วหนูสงสัยว่าหอยมันขยายพันธุ์ยังไงคะ แล้วหอยมันเคลื่อนที่ได้ยังไงคะ
แต่มันกินอะไรคะ
ปรากฏว่าพอเราไปสำรวจแล้วเราเจออะไรบ้างครับ
หอย
อ่าหนึ่งเราเจอหอยหอยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ใต้หิน
อ่าหอยเกาะอยู่ใต้ก้อนหินใช่ไหมครับ แล้วเจออะไรอีกไหม สิ่งมีชีวิต
เจอปลา
อ่ามีปลา อยากศึกษาเรื่องอะไรครับ
หอย
อ่าอยากศึกษาเรื่องหอยใช่ไหม จากที่เราไป ลองเอามืองมไปใต้น้ำใต้ก้อนหินเราเจอหอยไหมครับ
เจอค่ะ
แล้วรูปร่างลักษณะของหอยเป็นอย่างไร
เป็น
อ่าวงรีใช่ไหมครับ วงรีกลมๆเนาะคล้ายๆกลวยใช่ไหมแต่ว่าจะมีอะไรอีก มีรอยหยักใช่ไหมบริเวณก้นหอยเนาะ
นักเรียนร่วมกันสืบค้นรูปร่างลักษณะของหอย การขยายพันธุ์หอย การเคลื่อนที่ของหอย ที่อยู่ของหอย อาหารที่หอยกิน ประโยชน์ของหอย และเมนูอาหารที่ทำจากหอย
คุณครูคะหนูอยากไปงมหอยแล้วค่ะ ไปนู้นเอาไว้ทำไมเนี่ยเก่งจัง
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาไปเก็บข้างบนไปสักหน่อย ไปไปด้วย นี่มันจะไป
มันต้องของหอยที่เรางมได้เปลือกแข็ง
สีดำ
ทรงเรียวเป็นเกลียว
เป็นหอยฝาเดียวก้นตัดค่ะ
นักเรียนช่วยกันบันทึกข้อมูลจากการทดสอบและการปฏิบัติการสืบเสาะ การสังเกต และบรรยาย
มีคนที่ออกจากกลุ่ม มันแปลก
ก็แกสอนไงจะเหงาทำไม
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอความลับหอยก้นตัดค่ะ รูปร่างของหอย เปลือกแข็งสีดำทรงเรียว เป็นหอยฝาเดียว การเคลื่อนที่เคลื่อนที่โดยใช้กล้ามเนื้อหนาและแบนอยู่ด้านท้อง ที่อยู่ของหอยอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำจืด เช่น ลำธาร หนอง คลอง บึง
หอยกินหอยแคระกินสาหร่ายเป็นอาหาร
การขยายพันธุ์หอย หอยแพร่พันธุ์โดยออกลูกเป็นตัว ประโยชน์ของหอย เป็นแหล่งโปรตีนและคอลลาเจน ที่แก้อาการปวดเมื่อย บำรุงกระดูก เมนูอาหาร แกงคั่วหอยนึ่ง ผัดเผ็ดหอยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูคะจากที่เราได้สืบเสาะว่า
หอยอาศัยอยู่ที่ไหน
หอยเคลื่อนที่ได้อย่างไร หอยมีประโยชน์อย่างไร
แล้วหนูสงสัยอีกว่า
เราสามารถนำหอยมาเลี้ยงเพื่อขายได้ไหมคะ